สวัสดีครับทุกค
สวัสดีค่ะ
น สวัสดีครับก็พบกับครูเคอร์ฟิว
และครูตาค่ะ
วันนี้เราอยู่กันที่
โรงเรียนการัญศึกษา
โรงเรียนการศึกษานั่นเองนะฮะวันนี้เราจะพาทุกคนไปทัวร์โรงเรียนการศึกษากันว่า โรงเรียนการศึกษาเขามีสถานที่อะไรเจ๋งๆบ้าง พร้อมหรือยังถ้าพร้อมแล้ว เราไปกันเลย และเมื่อเวลาเข้ามาในด้านโรงเรียนนะฮะสิ่งแรกที่เราต้องเจอนะก็คือป้อมยามนั่นเองนะฮะผู้ปกครองสามารถมาติดต่อสอบถามนะฮะข่าวสารทางโรงเรียนได้ที่ป้อมยามนะฮะแล้วก็สามารถแลกบัตรนะฮะได้ที่ตรงนี้เลยนะฮะ และตึกแรกนะที่เราจะมาให้ทุกคนรู้จักนะก็คือตึกสมปองนั่นเองนะฮะ
ตึกสมปองของเรานะคะมีทั้งหมด 4 ชั้นนะคะ ผู้ปกครองที่ต้องการติดต่อทางการเงินนะคะ สามารถติดต่อได้ที่ชั้น 1 ของอาคารนี้นะคะ ชั้น 1 ของเรานะคะยังเป็นอาคารที่เป็นหอประชุมอีกด้วยนะคะ ซึ่งจะให้เด็กๆทำกิจกรรมในชั้นนี้นะคะ อาคารสมปองนะคะ จะเน้นการสอนเรื่องของภาษาอังกฤษเป็นหลักค่ะ ซึ่งเรียนกับชาวต่างชาติหรือว่าอาจารย์ต่างชาตินั่นเองนะคะ
ถือว่าเป็นเน้นภาษาอังกฤษนั่นเองตึกนี้นะฮะส่วนชั้นล่างนะฮะที่ทุกคนเห็นนะชั้นล่างนะฮะก็จะมีสหการนะฮะ มีขายของจุกจิกขนมอุปกรณ์การเรียนต่างๆแล้วก็ร้านป้าหมวยนั่นเองนะฮะร้านป้าหมวยของเรานะที่ไว้ขายชุดนักเรียนอุปกรณ์การเรียนต่างๆนะใครที่อยากซื้อชุดนักเรียนอุปกรณ์การเรียนต่างๆสามารถซื้อได้ที่ร้านป้าหมวยนะแต่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะฮะข้างล่างนี่ฮะก็จะมีเป็น โรงอาหารนะฮะสำหรับตึกสมปองเป็นร้านอาหารของตึกสมปองนะฮะซึ่งกว้างมากเลยนะฮะและแลนด์มาร์คต่อไปนะที่เราจะพาทุกคนไปทัวร์กันนะฮะก็คือโรงอาหารนั่นเองถือว่าเป็นโรงอาหารของตึกศิลปะนั่นเองนะก็จะมีโต๊ะเยอะมากนะฮะแล้วก็มีฉากกั้นเพื่อป้องกัน นะฮะเป็นมาตรการทางโรงเรียนนะฮะก็จะมีร้านอาหารเยอะแยะมากมายนะร้านไก่ทอดร้านอาหารแล้วก็ร้านน้ำนั่นเองนะแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดนะที่จะมานำเสนอนี่ ตู้เซเว่นนั่นเองนะซึ่งตอนนี้นะเป็นช่วงปิดเทอมนะเราก็ยังไม่ได้มาขายอะไรนะฮะก็เป็นตู้ที่ถือว่าสะดวกมากเลยนะเด็กๆสามารถมาสแกนแล้วก็สามารถจ่ายตังค์สดได้ที่นี่เลยก็จะมีขนมมากมายเยอะแยะมากมายจากเซเว่นนั่นเองนะฮะ
ใช่ค่ะ
และจุดแลนด์มาร์คที่สำคัญนะฮะที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำโรงเรียนการัญนะฮะนั่นก็คือพระพุทธประทานพรนั่นเองนี่ ซึ่งท่านนะฮะก็เป็นสิ่งสักการะของโรงเรียนการัญนะซึ่งศักดิ์สิทธิ์มากนะฮะ
ของโรงเรียนการัญ
เมื่อเราสักการะพระพุทธประทานพรเสร็จนะฮะตึกต่อไปที่เราจะมาทำความรู้จักให้กับทุกคนนั่นก็คือ
ตึกสิกขาพานุสรณ์นะคะ
ตึกสิกพานุสรณ์นั่นเองนะฮะ
ตึกสิกขาพานุสรณ์ของเรานะคะมีทั้งหมด7ชั้นด้วยกันเลยนะคะซึ่งถ้าผู้ปกครองต้องการที่จะติดต่องานธุรการนะคะสามารถติดต่อได้ที่ชั้น1ของอาคารนี้ได้เลยนะคะ
ใช่แล้วครับซึ่งตึกนี้นะฮะรวม ชั้นอนุบาลนะฮะถึงประถม 6 กันเลยทีเดียวนะฮะซึ่งชั้นดาดฟ้านะฮะก็จะเป็นสนามกีฬานะฮะทั้งสองฝั่งนะซึ่งใหญ่มากเอาไว้ให้เด็กๆได้ทำกิจกรรมเล่นกีฬาต่างๆกันได้อย่างแบบสนุกสนานมากมายกันเลยทีเดียวนะฮะ และสถานที่ต่อไปที่จะมาให้ทุกคนรู้จักนะฮะคือลานหน้าเสาธงนั่นเองนะฮะก็เป็นที่ให้เราได้เคารพธงชาติสวดมนต์และก็ทำกิจกรรมต่างๆที่ตรงนี้เลยนะฮะ
ชง กิจกรรมหน้าเสาธง
และแลนด์มาร์คต่อไปนะที่เราจะพาทุกคนไปดูนะฮะคือเป็นสระว่ายน้ำนะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าสระว่ายน้ำของเราใหญ่ขนาดไหนนะก่อนถึงสระว่ายน้ำนะนี่ก็เป็นสนามเด็กเล่นนะฮะที่เอาไว้ให้เด็กได้ออกกำลังกายนะฮะตอนพักกลางวันหรือว่าเวลาว่างๆนั่นเองนะฮะ
เอาไว้ให้เด็กเขากำลัง
มาเข้ามาเลย เราก็จะเจอกับสระว่ายน้ำที่ใหญ่มากๆแบบนี้
ใหญ่มาก
นะฮะก็จะแบ่งเป็นสระผู้ใหญ่นะฮะ หรือว่าสระเด็กนั่นแหละแล้วก็สระเด็กอนุบาลนั่นเองนะฮะ ก็ถือว่าเป็นสระว่ายน้ำที่มีมาตรฐานนะฮะ สะอาด นะฮะสะอาดแล้วก็ใหญ่ทีเดียวนะสามารถให้เด็กได้มาเรียนว่ายน้ำแล้วก็ทำกิจกรรมได้ที่ตรงนี้นั่นเอง
ค่ะ
นี่ เนอร์เซอรี่ของเรานะฮะข้างในนะฮะก็จะมีเครื่องเล่นมากมายเลยทีเดียวนะฮะซึ่งเด็กๆได้ทำกิจกรรมครบนั่นเองนะฮะ
ค่ะ
และสถานที่ต่อไปนะฮะที่เราจะมานำเสนอนั่นคือเป็นแปลงผักนั่นเองนะฮะถือว่าเป็นสวนนะฮะที่เอาไว้ให้เด็กได้ทำกิจกรรมในเรื่องของการปลูกผักสวนครัวนั่นเองการเรียนรู้ทำ
แปลง ใช่ค่ะ ปลูกผัก ไปดูนะคะว่ามีอะไรกันบ้างค่ะ
การทำเกษตรนั่นเองนะฮะ เข้าไปดูนะฮะซึ่งร่มรื่นมากเลยนะทุกคน นี่ฮะ นี่เป็นสวนต่างๆที่ให้เด็กๆนะฮะได้มาปลูกผักสวนครัวนะได้เรียนรู้การทำเกษตรการปลูกพริกการเลี้ยงปลาต่างๆที่นี่นะฮะซึ่งครอบคลุมมากกันเลยทีเดียวนะร่มรื่นมากนะฮะ
สวนครัว
เป็นยังไงกันบ้างนะฮะสำหรับวันนี้ที่พวกครูเคอร์ฟิวแล้วก็ครูตานะฮะพาทุกคนนะฮะนักเรียนทุกคนนะไปชมบรรยากาศโรงเรียนนะก็ถือว่าจุใจกันมากทีเดียวนะฮะแต่อยากให้ทุกคนได้มาสัมผัสจริงๆเนาะ
ครูตานะคะ ค่ะนี่เป็นเพียงแค่ส่วนนิด
น้ำจิ้มนะฮะถ้าเรามาดูบรรยากาศจริงๆนะโหร่มรื่นและน่าอยู่มากๆเลยนะฮะสำหรับวันนี้ครูฟิวและครูตานะต้องลาไปดื่มด่ำกับบรรยากาศที่โรงเรียนการศึกษาต่อนะฮะสำหรับวันนี้ครูฟิวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย